ตอนที่แปดจะตอนสุดท้ายของอัจ,จกถาอาจารย์บ้างไฟพญานาคนิทานเรื่องพญานาคฟังส,สบายสบาเพลนๆเกี่ยวกันนาคที่มาพ่นบ้างไฟเรามาศึกษาการลงโทษของพญานาคในแม่น้ำคงว่ามีกี่วิธี มีหลายวิธีตามลำดับดังนี้วิธีที่หนึ่งสำหรับโทษเบาให้ไปรับเวรมากขึ้นเป็นพิเศษเช่นให้เพิ่มเวลาในการตรวจเข้าเวรยามหรือเพิ่มเวลาในการเข้ารับใช้โดยมีเวลาพักน้อยลง ดังคดีตัวอย่างคือครั้งหนึ่งนาคบริวารตนหนึ่งวแจะบริโภคการกับภรรยานาคสาวที่วิมานในทีิพักของตนจนลืมเวลาเข้าเวรคือรักกันมากรักจนลืมเวลาแล้วก็ไม่ได้มาเข้าเวรตามหน้าที่ที่รับผิดชอบเพราะนาคบริวารจึงทำโทษ โดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้นออยู่ไปนานๆขึ้นไปบาแทนี่อยู่สักวันก็ไปสองวันอะไรอย่างเี้หรืออีกคดีหนึ่งมีนางนาคมาวิกาสาวตัวหนึ่งกินอาหารมากเกินไปจนเผลอหลับและด้วยความเมาในอาหารจึงหลับเป็นเวลานานหลายวัน ทำให้ไม่ได้ไปเข้าเวรของตนพรหนาบริวารจึงสั่งลงโทษโดยการเพิ่มเวลาในการเข้าเวรมากขึ้นวิธีที่สองสำหรับโทษที่หนักขึ้นมาให้ไปเฝ้าสถานที่หรือพระพุทธรูปหรือสถูปโบราณาญ่าที่ถูกทำโทษโดยให้ไปเฝ้าสถานที่นั้นๆ จะต้องทำตามอย่างเคร่งครัดและห้ามคิดหนีโดยเด็ดขาดเพราะเป็นจารีตถูกกำหนดขึ้นของสังคมพยนนานนาหนีก็จะต้องมีโทษหรือหนีก็จะอยู่ในหมู่ไม่ได้หรือหนีจะอะไรอีกตั้งเยอะแยะมันเป็นจารีตประเพณีเหมือนกฎมนเทียนบานนของสังคมพยนนานนาถ้าน,นากที่ถูกลงโทษ ไม่ทำตามจะต้องถูกขับออกจากเมืองเอห็นไหมไปอยู่ในสังคมก็ไม่ได้ไปเลยส่วนผู้ปกครองจะมอบหมายให้หัวหน้าเขตหรือผู้ช่วยหัวหน้าเขตคอยตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะแต่ไม่ถึงกับไปคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาคุมห่างๆนั่น เป็นจารีประเพณีตัวตายอยู่เป็นระยะระยะกันไปแต่ไม่ถึงก็คอยเฝ้าอยู่อย่างนั้นโดยจะให้เจ้าหน้าที่คอยส่งอาหารให้จนกว่าจะพ้นโทษส่งอาหารให้วิธีการส่งอาหารพญานาคที่มีหน้าที่ส่งอาหารจะคอยนรมิตอาหารให้กับพญานาคที่ถูกลงโทษ โดยดวงแก้ที่คอวบวบเพราะของตัวเองวบวบไม่ได้วิธีที่สามสำหรับผู้ที่มีโทษหนักขึ้นไปอีกจะถูกลงโทษโดยการให้เขาไปจำศีลหรือกักบริเวณที่ให้ทำเช่นนี้เพื่อให้สงบสติอารมณ์และสำนึกผิดค่อยทำไงจำศีลการให้จำศีลเช่นนี้ ผู้ถูกลงโทษจะถูกให้อดอาหารถ้าหากสามารถสงบสติอารมณ์ได้มีจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านก็จะสามารถอยู่ได้จนครบกำหนดคือตั้งใจสงบแม้อดอาหารก็อยู่ได้เหมือนปลาเหมือนกบจำสิลตั้งสงบนิิงๆแล้วจะบ่หิวบ่หิวบอกกระหายไปเลยเลย จิตใจต้องสงบต้องนิ่งเพราะต้องโดนอดอาหารจำศีลเนี่ยลักษณะชนิดคล้ายๆกับกบ,กบ,กบหรือปลาจำศีลในฤดูแลง้งการทํางานของร่างกายก็จะน้อยลงการเผาผลาญอาหารก็จะต่ําสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทานอะไรตลอดฤดูร้อนแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถจะสงบสติอารมณ์ของตนเองได้ ธาตุไฟก็จะแตกหรือตายเพราะอดอาหารในที่สุดตั้งจุติไปเลยวับไปเลยเพราะนั้นตอนจำสีนี้ต้องใจต้องสงบการจำศีนก็เบิดสำนึกผิดนี้ตายจากการจำศีนเพื่อรักษาศีนของพญานาคโอคินทรและบริวารที่คือไปจำารษาที่แม่น้ำโขงนะคนละเรื่องกันนะ จำศีลอันแรกก็คือจำใจจำศีลแต่อันหลังนี่เต็มใจจำศีลอ่ะมาละอ่รงกันนะจำใจจำศีลนั่นมันอย่างเต็มใจจำศีลอย่างพญายนาคโอคินทร์และบริวารที่ขึ้นไปจำภาษาที่มีน้ำโขงตรงที่การจำศีลเพื่อรักษาศีลน,นั้นสามารถกินอาหารได้ถ้าต้องการกิน และไม่ถูกกักบริเวณแต่จำใจจำศีนั้นกินบ่ได้ส่วนการจำศีนเพื่อให้ดวงแก้และสมบัติเกิดขึ้นนั้นอีกแบบนึงนะเป็นการจำศีนแบบระยะสั้นบางครั้งหนึ่งวันบ้างสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างส่วนวิธีที่สี่ เป็นการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับนาคที่ทำความผิดมากเช่นคดีน,นาคจอมเจ้าชู้ที่ผ่านมาการตัดสินต้องพิจารณาจากจุตินิมิตของนาคตนนั้นด้วยว่ามีลักษณะเศร้าหมองหรือไม่ต้องประกอบกันด้วยความผิดกับกำลังจะหมดบุญมีจุตินิมิตเกิดขึ้น ้าจุตีนี้ไม่ชัดเจนก็จะส่งตัวไปยังโยมโลกโดยวิธีการจะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่เขตก็จะส่งตัวไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยราชการพิเศษที่โยมโลกในสายนาคอีกทีหนึง่งเจ้าหน้าที่โยมโลกที่มาจากสายนาคจะถูกส่งไปช่วยราชการเพราะหน้าที่หลักคือกุมพันธ์ หลังจากนั้นเจ้าระทิยมโลกก็จะพาไปหาพยายมร่าถ้ามีพยานาชันสูงที่มาช่วยอราชการพิเศษเป็นพยายมก็จะไปมอบให้พยายมท่านนั้นถ้าไม่มีก็จะมอบให้กับพยายมที่เป็นกุมภันตามปกติคือเขาจะให้เกียรติกันหลังจากนั้นพยายมจะตัดสินบนบาตรไปตามหลักเกณฑ์ของยมโลกตอบไป พญานาคใต้แม่น้ำโขงเป็นพญานาคระดับพมมะเทวาซึ่งมีอายุแตกต่างกันตามกำลังบุญในกำเนิดโอปปาติกะจะมีอายุห้าพันถึงหนึ่งมปีพญานาคจะเกิดในกำเนิดสังเสรชะเกิดจะเหงื่อคลหรือน้ำที่หมักหมมจะมีอายุหนึ่งพถึงหนึ่งพันปีกำเนิดฉลาพุชะ หรือเกิดในคันประเภทงูเทพหรืองูเจ้าที่เราคุ้นจะมีอายุป,ประมาณหนึ่งร้อยไม่เกินห้าร้อยปีงูตัวใหญ่ๆกํากำเนิดอันตชะหรือเกิดในฟองไข่คืองูสามมันจะมีอายุสิบยี่สิบปีบ้างบางตัวถึงสามสิบปีอาจมีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมบ้างไฟพญายนาคจึงมีเฉพาะที่แม่น้ำโขง